สวัสดีครับ พี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับแล้วก็มาทำรีวิวสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเจ้ามือถือตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว vivo วี ยี่สิบ Pro นะครับมาพร้อมกับเหตุผล เจ็ด ข้อว่าทำไมเนี่ยเราควรจะต้องรีบซื้อเจ้าตัว vivo วี ยี่สิบ Pro ในปีนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยเราจะเริ่มที่ข้อแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของราคานะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อตอนนี้เนี่ยนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆ หลังจากที่ราคาเนี่ยนะครับเปิดตัวออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อช่วงนี้เนี่ยนะเพราะว่ามือถือของ vivo เนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะหลายรุ่นพอสมควรนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ตัวใหม่เนี่ยที่กำลังจะมาอย่าง vivo เอส เก้า หรือว่า vivo เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยตัวนั้นเนี่ยก็ใกล้จะมาเข้ามาทุกทีแล้วดังนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยน่าจับต้องมากขึ้นมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยข้อหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของราคานะครับข้อที่สองเนี่ยด้วยราคาแบบนี้เนี่ยเราได้กล้องหน้าเนี่ยถึง ต้องให้ดูกล้องลักษณะกล้องหน้าก่อนกล้องหน้าเนี่ยมาด้วยกันสองตัวนะครับกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยก็คือเซ็นเซอร์หลักนะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านเมกะพิกเซลนะครับต่อมาเนี่ยจะเป็นกล้อง มุมกว้าง Ultra Wide กล้องหน้านะครับแปดล้านเมกะพิกเซลถามว่าใช้งานได้ดีไหมเนี่ยใช้งานได้โคตรดีอะนะครับที่ผมใช้งานมาเองเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาเราจะต้องการที่จะถ่ายกรุ๊ปเซลฟี่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการล็อกดาวน์หรือว่ามีเรื่องของโรคระบาดเข้ามาเนี่ยการเซลฟี่กรุ๊ปเซลฟี่กับเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะทำได้ยากนิดนึงนะครับแต่ว่าถามว่าตัวนี้เนี่ย ทำได้ถ่ายเนี่ยเวลาเราสามารถเก็บเพื่อนได้ประมาณ ห้าหก คน หกเจ็ด คนได้สบายๆเลยทีเดียว ส่วนข้อสามนะครับที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือเห็นไหมในเรื่องของขนาดของมันน่ะดูดิ ขนาดของมันเนี่ยมีขนาดที่มันบางมากๆนะครับแล้วก็ ขนาดบางยังไม่พอหน้าจอก็ยังใหญ่ด้วยนะครับหน้าจอตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่สี่ นิ้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบเนี่ยผมเคย เดี๋ยวจะทำการเปรียบเทียบนะครับกับเจ้าตัว iPhone สิบสอง mini เหมือนกันที่ผมใช้คู่กันมานะครับ จะรู้เลยนะครับว่าหน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้วกับ หกจุดสี่ นิ้วเนี่ยต่างกันนิ้วนึงเนี่ยคือ อารมณ์มันแบบ คนละเรื่องอะความรู้สึกมันคนละเรื่องกันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าหน้าจอมันเล็กแต่อย่างใดคือผมว่ามัน หกจุดสี่ นิ้วหรือว่า หกจุดห้า นิ้วเนี่ยเป็น ขนาดที่มันแบบกำลังดีในการที่แบบจับถือหรือว่าใช้นานๆเนี่ยมันไม่รู้สึกเมื่อยมือหรือว่ารู้สึกว่ามันแบบ ลำบากใจในการใช้งานอะ ส่วนข้อสี่นะครับนิดหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมถือว่าได้ใช้งานร่วมกับเจ้าตัว iPhone สิบสอง mini มาเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยพอใช้งานร่วมกันกับเจ้าตัว iPhone สิบสอง mini เนี่ยทำให้รู้ว่าแบตเตอรี่นะครับที่ทุกคนบ่นว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมันไหลแบตไหลเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมาใช้ คู่กับตัว iPhone สิบสอง mini เนี่ยจะรู้เลยว่า ตัวนี้ไม่ไหลเลยนะครับ Screen on Time เนี่ยอยู่ได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับคือเล่นธรรมดาแบบถ้าเล่นเกมหน่อยนะก็ประมาณ หก ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ iPhone ในการทำงานแบบนี้เหมือนกันเนี่ย iPhone เนี่ยที่ผมใช้งานมาเนี่ยอยู่ได้ประมาณอย่างเก่งสุดๆเลยนะ หก ชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้งานแบบ อัดๆหน่อยเนี่ยสี่ สาม สี่ ห้า ชั่วโมงเนี่ยหมดละ นะครับคือตัวอันนี้พูดถึงตัว Screen on Time นะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงว่าการใช้งานทั้งวันนะครับถ้าถามว่าใช้งานทั้งวันได้ไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ยใช้งานทั้งวันได้แน่นอนนะครับ ส่วนข้อที่ห้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการรับประกันบ้างนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยการรับประกันเนี่ยดีมากๆ vivo เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าสำหรับ vivo เอาเอาง่ายๆตัวของผมเนี่ยประกันของ ซี เอส ซี เขานะครับเวลาใช้เนี่ยประกันถึงสองปีสองปีนะพี่น้อง สองปี คือถ้าเกิดว่าเราใช้งานมาเนี่ยแล้วแบบเหมือนใกล้ๆจะครบสองปีเนี่ยเราก็สามารถเอาเครื่องเนี่ยเข้าศูนย์ไปให้เขาเช็คดูว่าเฮ้ยแบตเตอรี่แบตเตอรี่เนี่ยมันเสื่อมไหมนะครับถ้าเกิดแบตเสื่อมเนี่ยเขาก็มีมาตรการที่จะเปลี่ยนแบตให้เราได้ทันทีเลยหรือว่าจอเจอเป็นอารมณ์อะไรเนี่ยคือ คือสองปีอ่ะเวลาที่มันมีการรับประกันแบบนี้มันรู้สึกว่าใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันแบบอุ่นใจมากๆนะครับส่วนแต่ว่าอย่างนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยซื้อจากที่ไหนมาเพราะว่าบางที่เนี่ย ที่เห็นเห็นมานะครับหรือว่าในกลุ่มในกลุ่มที่เขาคุยกันเนี่ยบางที่ก็ได้การรับประกันเนี่ยแค่ ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะซื้อยังไงเนี่ยผม อันนี้คือส่วนตัวผมเองนะลองถามมาก่อนว่าเฮ้ยเงื่อนไขในการรับประกันเนี่ยมันได้อยู่ประมาณกี่ปีนะครับแล้วก็มีสิทธิพิเศษอะไรบ้างแล้วก็อย่าลืมขอของแถมด้วยเพราะว่า vivo Oppo นะครับทั้งสอง สองแบรนด์เนี่ยคือเขาจะไม่ขี้งกในเรื่องของของแถมนะครับเขาจะแถมของแถมมาให้เราเนี่ยค่อนข้างที่ จะประทับใจมากๆเพราะผมเองเนี่ยก็ซื้อทั้ง Oppo Realme แล้วก็ vivo เนี่ยของแถมเนี่ยให้มา เยอะจริงๆอ่ะ ส่วนข้อที่หกนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือขอพูดถึงในเรื่องของเจ้าตัวชิปเซ็ตด้านในของเขาหน่อยนะครับชิปเซ็ตด้านในของเขาเนี่ยไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่เลย เดี๋ยวจะลองหาให้ดูนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าผมหาทันนะครับคือตัวนี้เนี่ยการใช้งานของเขาเนี่ยชิปที่ใส่มานะครับก็คือชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า แล้วก็รองรับโมเด็ม ห้าจี ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้งานเนี่ย ใช้งานได้ยาวๆนะครับ แล้วก็เจ้าตัว เจ็ดหกห้า เนี่ยถามว่าดีไหม ส่วนตัวผมเองนะใช้มาตั้งแต่ตัว Motorola จี ห้า จี Plus เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถ่าย โฟร์ โฟร์ เค ไม่มีกระตงกระตุกเลย ถ่ายรูปรัวๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย Snapdragon เจ็ดหกห้า เนี่ยยังถือว่าเป็นคำตอบและก็ถ้าเกิดว่าดู Leaks นะครับของเจ้าตัว vivo วี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยชิปก็เป็นชิป Snapdragon เจ็ดร้อย Series เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า vivo เนี่ยเขาต้องเห็นอะไรดีๆนะครับในตัวของ เจ็ดร้อย Series เพราะว่าราคาของชิปเนี่ยก็ไม่แพงทำให้มือถือ ราคาของมือถือก็ไม่แพงไปด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมค่อนข้างที่จะแนะนำนะครับเจ้าตัวชิป Snapdragon เจ็ดหกห้า แม้ว่าจะเป็นชิปที่ไม่ได้ใหม่มากนะครับ แต่ถือว่าเป็นชิปที่รองรับการใช้งานหนักๆได้อย่างสบายๆ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือในเรื่องของ ห้าจี นะครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับโมเด็ม ห้าจี ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้เน็ตแบบมีแพ็กเกจเนี่ยผมนะแนะนำนะ เปิดเหมือนหาจังหวะเปิดหาจังหวะปิดดีกว่านะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ใช้พวกเหมือนพวกซิมเทพซิมลูกเทพต่างๆเนี่ยก็เปิดไปเลยนะครับ เพราะว่า ห้าจี เนี่ยมันแรงมากเวลาเราเซฟข้อมูลนะครับ หรือว่าอัปโหลด หรือว่าเราจะดาวน์โหลดอะไรเนี่ย คือมันแป๊บเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็ในกรุงเทพตอนนี้เนี่ย ห้าจี ค่อนข้างที่จะกระจายไปในหลายที่แล้วนะครับ ของผมเองเนี่ย ผมอยู่หลายบ้านเนี่ย พออยู่ตรงนี้ทีก็ขึ้น ห้าจี อยู่ตรงนู้นทีก็ขึ้น ห้าจี คือแทบจะขึ้น ห้าจี หมดทุกที่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกคนสมัยก่อนเนี่ยจะบอกว่า ห้าจี เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มจะมีบทบาทสำคัญแล้ว แล้วต่อไปอนาคตจะเป็น หกจี แล้ว ดังนั้นเรามาเล่น ห้าจี ก่อนให้มันคุ้มค่าก่อนดีกว่านะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็น เจ็ด เหตุผลที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยควรจะซื้อเจ้าตัว vivo วี ยี่สิบ Pro ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe